ถ้าเราไปดูกลุ่มธุรกิจอย่างธนาคารพาณิชย์กันบ้างนะคะ ก่อนหน้านี้ค่ะก็เป็นกลุ่มหนึ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงเยอะนะคะ ไม่ว่าจะเป็นโครงสร้างหรือว่าตัวผู้บริหาร อย่างธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ เขาเคยมีการปรับโครงสร้างเรื่องของผู้บริหารไปแล้ว โดยเอาผู้บริหารรุ่นใหม่ค่ะ เข้ามาดำเนินธุรกิจ เพื่อจะลบภาพผู้บริหารรุ่นเก่า แล้วก็มีการดันคนภายในเข้ามาด้วยนะคะ แต่วันนี้หนึ่งในสองนะคะ มีการลาออกจากตำแหน่งแล้วค่ะธนาคารไทยพาณิชย์นะคะ มีการแจ้งกับตลาดหลักทรัพย์ว่า คณะกรรมการมีมติอนุมัติลาออกของคุณญนน์ โภคทรัพย์ จากตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใหญ่ของธนาคาร มีผลในวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ แต่ยังคงดำรงตำแหน่งกรรมการและกรรมการบริหารของธนาคารต่อไป สาเหตุที่มีการลาออกนะคะ เจ้าตัวระบุว่าขณะนี้เป็นเวลาที่เหมาะสมที่จะนำประสบการณ์ไปสร้างสิ่งใหม่ๆตามความประสงค์ส่วนตัวและของครอบครัว จึงขอลาออกจากตำแหน่งดังกล่าวค่ะ ซึ่งนายญนน์นะคะได้เริ่มต้นทำงานกับธนาคารตั้งแต่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบ ในตำแหน่งรองผู้จัดการใหญ่ รับผิดชอบกลุ่มลูกค้าบุคคลและกิจการเครือข่ายสาขา จนกระทั่งดำรงตำแหน่งกรรมการผู้จัดการใหญ่ในวันนี้ค่ะ ส่วนธนาคารก็ระบุนะคะว่าทางคณะกรรมการธนาคารจะดำเนินการแต่งตั้งบุคคลที่เหมาะสมเป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่แทนต่อไป ซึ่งที่ผ่านมานะคะธนาคารไทยพาณิชย์ค่ะ พยายามที่จะปรับโครงสร้างผู้บริหาร มีการแต่งตั้งผู้บริหารขึ้นมาสองรายนะคะ ก็คือคุณอาทิตย์นันทวิทยาดำรงตำแหน่งรองประธานกรรมการบริหารและประธานเจ้าหน้าที่บริหาร รวมทั้งแต่งตั้งคุณญนน์นี่แหละค่ะ เป็นกรรมการผู้จัดการใหญ่เมื่อวันที่ สาม เมษายน สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด โดยให้ขึ้นตรงกับคุณวิชิตสุรพงษ์ชัย ประธานกรรมการบริหารค่ะ